Thailand ต่อไปนี้คือข่าว
เขย่าขวัญ
ต้องบอกว่าเป็นข่าวช็อกทั้งประเทศนะ
ค่ะ
ผมเองเนี่ยผมตกใจนะ สองข่าวดังต่อไปนี้ ทันทีที่ผมได้รับเข้ามาผมก็เช็คแล้วเช็คอีกจริงไม่จริง ในใจลึกๆไม่อยากจะให้มันเป็นจริง เพราะมันโหดร้ายมาก
อืม
โอเค เริ่มจากข่าวที่หนึ่ง ในแวดวงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
Real Estate อสังหาอืม
ต่อไปนี้ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบริษัทอสังหาริมทรัพย์ระดับที่เขาเรียกกันว่า
Top สิบ
Top สิบ
Top สิบอะ Top สิบอืม
สิบอันดับแรกของประเทศไทย
ค่ะ
ต่อไปนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบริษัทใหญ่ระดับหนึ่งในสิบอันดับแรกของประเทศไทย
ค่ะ
ประกาศเลย์ออฟพนักงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์
หูเยอะนะ
ด้วยความเคารพ ไม่ใช่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งบริษัท
อืมแต่
แต่ ทุกฝ่ายในบริษัทต้องเลย์ออฟ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ฟังให้ดีนะ
ทุกฝ่ายนะ
ไม่ใช่สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งบริษัท
ของทั้งบริษัท
แต่ทุกฝ่ายในบริษัท
ต้อง lay off สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ต้องเลย์ออฟสี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เฉพาะบริษัทแม่นะ
โหนี้หนักเลย โดนหมด
ว่ากันว่ามันลามไปที่บริษัทในเครือ เดี๋ยวนี้นะบริษัทอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ๆเนี่ยเขา diversify คือเขาขยายธุรกิจ
ธุรกิจอื่นๆ
เขาเขาแตกธุรกิจไปสู่ธุรกิจอื่นๆ
ค่ะ
เพื่อให้มีฐานรายได้ที่กว้างขึ้น บางกลุ่ม ก็ไปทำธุรกิจโรงพยาบาล
อืม
บางธุรกิจก็ไปทำธุรกิจโรงแรม
เออขยายไงขยายลายไงแตกลาย
ดังนี้เป็นต้นดังนี้เป็นต้นก็ก็แตกลูกแตกหลานกันออกไปเพื่อให้มีฐานรายได้หลายๆฐาน
อืม
ปรากฏว่าสถานการณ์มันมาจูนตัว
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งเครือไม่ใช่เฉพาะบริษัทแม่ที่ทำธุรกิจอสังหา และทุก แผนกทุกฝ่าย
ต้องตัด สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ทุกบริษัทในเครือต้องตัด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งบริษัทถ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งบริษัท บางฝ่ายอาจจะยุบไปเลย
อืม
บางฝ่ายอาจจะตัด ยี่สิบ
อืมบางฝ่ายจะตัดสิบอืม
หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่นี้ไม่ใช่ทุกทุกฝ่าย
เฉือนเท่าเทียมมาก
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชม สถานการณ์เนี่ยมันมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร น่ากลัวนะ
ค่ะ
ย้ำว่า เป็นอสังหาระดับ top
Top สิบ
top สิบก็คือหนึ่งในสิบอันดับแรกของประเทศไทย
อืม
คำถามก็คือ ถ้าบีบคอแบงก์ชาติให้ผ่อนคลายกฎเกณฑ์การปล่อยสินเชื่ออสังหาจะช่วยให้สถานการณ์อสังหาดีขึ้นไหม
ช่วยไหม แอลทีวี
หลาย
เนี่ยอืม
ถ้าคุณไปถามบริษัทอสังหาเขาก็เขาก็ต้องตอบคุณว่ามันน่าจะช่วยได้
เอออยากจะขอ
แต่ถ้าถามหมาแก่ผมไม่เชื่อ
อืม
ผมไม่เชื่อ
อืม
คุณไปผ่อนประเด็นมันไม่ใช่เงื่อนไขการปล่อยกู้อสังหาที่มันขึงตึงจนเกินไป
อืม
แต่สถานการณ์หรือปัญหาหลักเนี่ยมันอยู่ตรงที่ภาวะเศรษฐกิจกำลังซื้อหนี้สินครัวเรือนที่ทำให้บรรดาแบงค์ทั้งหลายทั้งปวงเขาไม่กล้าปล่อยกู้ในเรื่องอสังหา
ใช่เขากลัวหนี้ศูนย์ อืม
แบงก์ชาติจะผ่อนคลายการปล่อยสินเชื่อ
แต่ถ้าแบงค์เขาไม่มั่นใจ
แต่ถ้าแบงก์พาณิชย์เขาไม่มั่นใจคุณคิดว่าเขาจะปล่อยไหม
เขาก็ไม่ปล่อย ก็เหมือนกันจะมี แอล ที วี ก็ไม่ช่วย อ่ะ ในมุมนี้
ในความรู้สึกของผมนะ
ค่ะ มุมพี่ดนัย
เช่เช่นเดียวกันที่หลายคนบอกว่า แบงก์ชาติลดดอกเบี้ยนโยบายลงมาเถอะจะได้ช่วยเศรษฐกิจแต่ในใจผมนะ
ช่วยไหมคะ
ผมไม่ได้สนใจเรื่องระดับดอกเบี้ยนโยบายแต่ผมสนใจส่วนต่างดอกเบี้ยในตลาดเงิน ระหว่างดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้
มันห่างเหลือเกิน
ไอ้ส่วนต่างตรงนี้มันมากเกินไปหรือไม่
อืม
ไอ้ส่วนต่างตรงนี้ กินน้อยคำลงมาสักคำหนึ่งลดดอกเบี้ยลงมาสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันเกิดหมายถึงส่วนต่างนะมันจะเกิดคุณูปการมากกว่าไปลดดอกเบี้ยนโยบาย
มันเกิดคุณูปการมากกว่าเยอะ
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
เออ สภาพคล่องในกระเป๋าสตางค์คนอาจจะดีขึ้นก็ได้นะลดรอยถ่างตรงเนี้ย
ไม่รู้ที่ ไม่รู้
อืม
โอเค ในแวดวงธุรกิจอสังหามีอีกมีอีกหนึ่งเรื่องมีอีกหนึ่งเรื่องที่ช็อกเหมือนกันผมนี่
อีกหนึ่งข่าว อืม
ในใจลึกๆนะนี่นี่นี่
ช็อกหนึ่งมาแล้วมีช็อกสองอีกเหรอ
มันไม่ใช่แค่แวดวงอสังหาที่กำลังแย่
อืม ค่ะ
ธุรกิจดีๆอย่างเช่นสื่อสารอย่างเช่นอะไรต่อมีอะไรที่บอกว่าดีๆ
อืม
เชื่อไหมครับ มีบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับประเทศสองบริษัทเขาจะควบรวมเข้าหากัน
ค่ะ
ใหญ่ต่อใหญ่มาบวกกันมันก็โคตรใหญ่
อืม
มีการให้พนักงานเขียนใบลาออก
แต่ แสดงว่ามันวิกฤต <laughs> อาการหนัก
ไม่ไม่วิกฤต
เอาไม่วิกฤตแล้วทำไมต้องให้ออกอืม
มัน ทำธุรกิจสมัยนี้มันต้องทำตัวให้ สลิมตลอดเวลา
อ๋อ ตลอดเวลาเลย สลิม
ทำธุรกิจสมัยนี้มันต้องทำให้มันสลิมตลอดเวลาไม่เหมือนหมาแก่หรอก
อืม ทำไมอ่ะ
ไม่ได้คิดไม่ได้คิดบ้าบอคอแตกอะไรแบบ
เออ
ไอ้เรื่องนี้เลย